สวัสดีจ้า นะคนคอหวยก็งวดที่7ลุ้นกันจ้ะนะจ๊ะ6งวดติดมาแล้วนะจ๊ะนะใครส่วนใครที่รอ สร้อยนะคะเริ่มต้นที่สร้อยกันก่อนไหมมี29กับ33นะฮะเมื่อวานนี้แฟนเพจบอก เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตหนูสงสัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตหนูไม่โอเคค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้อาจารย์เคมาแล้วจ้ะและอาจารย์เคก็ มาตามสัญญาจะให้ได้มากที่สุดเท่าที่ให้ได้ดีไหมจ๊ะดีไหมที่รักสวัสดีที่รักนะฮะหวยมาแล้วจ้า เอาสร้อยก่อนไหมใครอยากได้สร้อยใครอยากได้สร้อยก่อนนะคะขออาจารย์เคนะคะเขียนเลขหวยนิดนึงนะคะนะรอสร้อยรอสร้อยนะจ๊ะสวัสดี นะจ๊ะนะ24งวดผิด4งวดถูกประมาณ20งวดสลับกันถูกมี3ตัวรางวัลที่1มี3ตัวหมุน4ครั้งหรือ3ตัวหน้า3ตัวท้ายล๊อตเตอรี่แล้วก็มี2ตัวค่ะชั้นบนชั้นล่างกลับเองนะคะหวยของอาจารย์เคซื้อเลข6กับเลข9ต้องกระดกด้วยนะ มี6กระดกเป็น9มี9กระดกลงมาเป็น6นะจ๊ะที่รักโอเคปะจ๊ะ โอเคปะจ๊ะให้มาแล้วนะคะ6งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่7 6งวดเนี่ยถูกด้วยกันมาแล้วทั้งหมด6งวดนะคะเข้ามาแล้ว6งวด มี3ตัวหน้า3ตัวท้ายเนี่ย2งวดวันนี้นะคะ8 7ค่ะ ค่ะ นะคะ8 7 14และ8 7อันนี้หวยนะหวยนะจ๊ะ ได้แล้วป่ะจ๊ะ7 4 1 7 4 1ค่ะจะรวมชุดให้อีกทีหนึ่งนะคะนะ9กับ6เป็นเลขเดียวกันนะที่รักนะ 9กับ6เป็นเลขเดียวกัน4 4และ6 5 5 4และ6 5เห็นไหมคะเลข เลข65เนี่ยอาจารย์แค่เขียนเป็น9ไว้ด้วยระวังเป็น95นะ54และ65 54และ65แต่ระวังอ่ะเลข6จะกระดกเป็น9จะกลายเป็น95นะที่รักค่ะนะฮะเห็นชัดไหมจ๊ะ คนก็สวยเลขก็สวยโอ้โห ฟังแล้วน่ารักจังเลยนะคะขอบพระคุณคุณนิกูลจ้ะนะสวัสดีคุณอรนุชจ้ะพี่จ๋าพี่แคปทันกันไหมจ๊ะแคปทันไหมเอ่ย ถ้าแคปทันนะคะถ้าแคปทันรบกวนพี่ๆเขียนให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะใครก็ได้ค่ะอาจารย์แค่อยากรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดปัจจุบันไหมเขียนทันมาให้หน่อยอาจารย์แค่จะได้เห็นว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจารย์แค่ยังโอเคอยู่นะจ๊ะเขียนทันให้หน่อย ใครทันบอกทันใครไม่ทันบอกไม่ทันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะอันนี้16มีนา 2564 ค่ะ ท่านขออนุญาตต่อไปที่เลขที่ชุดที่2นะคะ5 4 3 5 4 3 6 3 6 3หวยไทยนะที่รักนะ ไทยค่ะนะคะ16 มีนา 2564 ค่ะนะคะใครดูก็3ตัวเด่นมี3หาง3ตัวรองมี3หาง2ตัวเป็นหวยชุดที่อาจารย์แค่คำนวณจากสูตรความน่าจะเป็นมามีชุดละ2ตัวมี4ชุดชุดละ3หางค่ะที่รักค่ะให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพิจารณาดูนะที่รักนะมิตรรักแฟนเพลงก็มิตรรักคอหวยก็ถือซะว่าเป็นวิทยาทานตั้งแต่ให้มาตั้งแต่ปีใหม่นะเข้ามาทุกงวดเลย6งวดติดแล้วถ้างวดนี้เราเข้าด้วยกันอีกก็จะเป็นงวดที่7นะคะเมื่องวดที่แล้วผลงานเพลงนะคะอ๋อไม่ใช่เหรอผลงานนะคะค่อยอยากอุดหนุนเขาค่อยก็เลยซื้อไว้5ใบอันนี้ผลพลอยได้จะไปแบ่งทำบุญเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนว่าวันนี้น้องแอดมินนะคะจัดอะไร335ซื้อแล้วต้องกลับเด้อหวยอาจารย์เคอะนะอาจารย์เคไม่เขียนสลับให้เด้อพี่จ๋าหวยอาจารย์เคต้องกลับเลข6กับเลข9เป็นเลขเดียวกันค่ะที่รักเห็นชัดนะจ๊ะ อาจารย์เคพยายามส่องดูว่าเอ๊ะเห็นชัดไหมเนาะ นะสมัยก่อนเนี้ยให้ 4-5 วันก่อนหวยออก มิตรรักแฟนเพลงส่งเม้นเข้ามาค่ะที่แล้ว38เนี่ยตรงเลยเนาะ14กับ87ค่ะที่รักค่ะทันไหมเอ่ย ทันไหมจ๊ะ14และ87ค่ะที่รัก3ตัวเด่นที่ยังไม่ได้บอกในทุกๆวันวันนี้3ตัวเด่นหางสุดท้ายจะออกแล้วแล้วจริงๆระหว่างรออาจารย์ชัดตั้งรหัสเดี๋ยวอาจารย์แค่จะบอก3ตัวเด่นหางสุดท้ายค่ะ3ตัวเด่นหางสุดท้ายค่ะนะคะ3ตัวเด่นเด่นหางสุดท้าย4 2ราคานะฮะ6 4 2เห็นชัดบ่ค่ะ เห็นชัดบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง6 4 2ระวัง6กระดกเป็น9นะคะระวัง6กระดกเป็น9จะกลายเป็น9 4 2ระวัง6กระดกเป็น9จะกลายเป็น9 4 2 4 2เด้อ นะ ทันเด้อค่ะทันบ่จ้าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะคะ นะอุ้ยหลายคนหลายท่านพิมพ์ให้เพื่อนด้วยน่ารักมากค่ะระวัง6กระดกเป็น9ค่ะพี่จ๋า นะระวัง6กระดกเป็น9จะกลายเป็น9 4 2นะคะเห็นกันชัดป่ะจ๊ะ เห็นชัดป่ะเห็นไหมจ๊ะพี่จ๋า เห็นไหม อาจารย์เคพยายามเน้นให้เลยนะ นะเมื่องวดที่แล้วได้2ตัวค่ะนะ4 8 7 6 4 2ระวัง6กระดกเป็น9ก็จะกลายเป็น9 4 2ค่ะที่รักค่ะ นะ <laughs> พี่นิสารักคุณนิรักแฟนเพลงมากๆนะคิดจะว่าฮาก่อนนอนกันที่รักค่ะนะ
อันนี้บอกว่าได้แล้วหลับได้เต็มๆแล้วค่ะ